สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปการชกประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกไฟต์หนึ่ง ในการชกต่อหน้าพระที่นั่งของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์กับผู้ท้าชิงรองอันดับหนึ่งชาวอเมริกันสุดอันตรายมอนโร บรู๊คนะครับ จัดการชกขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งการชกในครั้งนี้นะครับ เป็นเศษคลิปของ ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหลายคนบ่นอยากดู ให้ครบนะครับ ซึ่ง มันหาไม่ได้แล้วนะครับ คลิป นี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่หามาได้ ส่วนการชกก็เป็นไปตามคาดนะครับ มอนโร บรู๊คบุกชกแสนศักดิ์จนสะบักสะบอม จนขึ้นยกที่ 14 แสนศักดิ์จ้วงซ้ายมหาประลัยทำให้มอนโร บรู๊คลงไปโดนนับ แล้วพอขึ้นยกสุดท้ายในยกที่ 15 ทำให้แสนศักดิ์ มีกำลังใจบุกกระหน่ำชกจนมอนโร บรู๊คยืนงนเงน และผลสุดท้ายกรรมการก็จับมอนโร บรู๊คแพ้น็อกไปในที่สุดนะครับทำให้ ชาวเชียงใหม่ส่งเสียง เชียร์กันดังลั่นสนั่นโห่ร้องด้วยความปิติยินดีนะครับ ที่แสนศักดิ์ได้รับชัยชนะในครั้งนี้